ครับผมก็กราบสวัสดีนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ มีเรือสแตนเลสความยาวขนาด สามวาสามศอกนะครับ เป็นสแตนเลสแท้สามศูนย์สี่นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งลำนะครับ พื้นท้องกว้าง ห้าสิบห้าเซนนะครับกับบนสูง กว้างอยู่ที่เก้า เก้าสิบเซนนะครับผม นะครับ ก็ลำนี้ ขาย สามหมื่นห้าพัน รวมส่งนะครับ นะครับผม สามหมื่นห้าพัน รวมส่งนะครับ นะครับผม ก็จะเป็นเรืออีแปะนะครับเรือทรงโบราณนะครับผม นี่นะครับ หัวเรือใส่แผ่นกันลื่นนะครับ มีช่องสำหรับ ฉีดโฟมกันเรือจมเข้าไปนะครับมีทั้งหัวทั้งท้ายนะครับ มีช่องเก็บของนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทรวมส่งนะครับ นานาท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามกันมาได้เลยครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ หก เก้า สาม นะครับ มีแท่นเครื่องให้พร้อมนะครับพร้อมไปใช้งานนะครับ ไปทำแค่ไม้ใส่เอานะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับ ใครไวใครได้นะครับนะครับน้ำจะมาแล้วนะครับ นะครับผมอย่ารอให้น้ำมานะครับ สั่งไปเก็บกันได้นะครับ เพราะว่าสั่งตอนน้ำมามันจะทำไม่ทันนะครับ ตอนนี้มีเรืออยู่เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ ลิงก์กลางกันเข้ามานะครับ ก็โอเคครับผมขอบคุณนานาทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ